งั้นเดี๋ยวสักกำไปเนาะหนิงเนาะ ไลฟ์นิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่จะออกไปเที่ยวข้างนอกกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแพ็คของส่งเมืองนอกกันเนาะ น้องอันนี้ก็ช่วยด้วยนะคะ นี่แม่ต้องนับถุงนะคะ แพ็คแบบนี้ห้า ด้านนี้ห้าใบ แล้วก็อีกด้านหนึ่งห้าใบ แล้วมาประกบกันก็จะได้แพ็คหนึ่ง 10 ใบพอดีเลย เข้าใจไหมน้องอันนี่ เออ อาชีพเก่านะจ๊ะ ก่อนจะไปเมืองนอก อ่ะ เอาเตื้อละห้ากะ แล้วหนิงจะไปประกบเองอะ
วางเฉยๆ บ่ต้องพับถุง วาง
สวยเนาะ ถุงกระดาษสา อาชีพเก่าของเราแต่ก่อน อันนี้เขาจะเป็นแพ็กเกจที่เขาเอาไปแถมให้ลูกค้าอีกทีนะ น่ารักมาก ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะที่เฟซบุ๊ก ร้านต้นเปากระดาษสานะคะ
ปล่อย อันนี้เราต้องทำไปในแนวเดียวกัน วางให้มันเป็นสอดลูกละอ่อน
<laughs> ซ้อนมาหื้อแม่บ่ได้กับปอบ่ลูก แต่แล้วน้องอันนี่มาช่วยหรือมา <laughs> ช่วยให้ยุ่ง
ดู บอกให้มันดู
เอามึงเน้นเอาของกูแล้วกันหนิง ฉันเอาลายสวยๆ มันไม่เป็นเล่นกันมันก็ได้ สี่ พูดถึงเศรษฐกิจสมัยนี้เนาะ มันทำอะไรได้เป็นเงินเป็นทองก็ทำไปนะคะเพื่อนๆ ทำอะไรได้ก็ทำไปนะคะ
บ่ต้องคว่ำ วางเฉยๆ
สวัสดีเจ้า พากั๋นทำงานนะคะ เล็กๆ น้อยๆ อาชีพเสริม <laughs> อาชีพของอันบ้านเรานะคะ ถุงกระดาษสามาเองจ้า ใครสนใจติดต่อได้นะจ๊ะ ที่ร้านต้นเปากระดาษสานะเจ้า ถุงน้อยๆ งามๆ แบบนี้นะคะ มันก็เป็นเงินเป็นทองได้นะเพื่อนๆ นี่เวลาใครซื้อ เวลาใครขายของอะไรกระจุกกระจิกเงี้ย แล้วเอาเนี้ยไปใส่อ่ะ อุ้ยมันดูแพงดูดีขึ้นเลยอ่ะ เห็นไหม
โอเค
ถุงนี่ก็ราคาส่งประมาณเท่าไหร่หนิง 4 บาทอ๋อ 4 บาทได้อยู่นะคะ ตอนนี้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยใส่อะไรก็ได้ แจกให้ลูกค้านะคะ เป็นงานฝีมือแฮนด์เมดนะจ๊ะ เราก็มีหน้าที่แพ็คขายไปนะคะ เมาท์มอยนิดหน่อยเนาะ คลายความตึงเครียดเรื่องน้องนิไปแล้วนะคะ น้องนิก็เชื่อฟังคุณแม่ดีมาก ไม่ไม่เปิดนะจ๊ะน้องแมว
ไม่อ้อนระวัง
ไม่เปิดนายมันเอาตีน
มึงก็ทำตรงนั้นสิ
กล้องนี่เลยอ่ะ ไม่ลูก ทะเลาะกับน้องแมวอยู่นะคะ คลายความตึงเครียดเรื่องน้องนิไปแล้วนะคะ น้องนิยอมคืนตั๋วเซี่ยงไฮ้ไปนะจ๊ะ พี่ก็โล่งอกไปนะคะ ฟังกำป้อแม่ไว้นะน้องนี่เนอะ จะไปอันนี้เนอะลูกเนอะอดเอากระเดียวกว่าอันผ่านมันไปแล้วนะคะ จากประสบการณ์ของคนต่างๆคนดูอย่างใดเราก็ต้องฟังคนอื่นไว้พ่องเนาะ เชื่อฟังพ่อแม่ดีที่สุดเนาะ พ่อแม่ฮักเขาที่สุดนะจ๊ะน้องนี่ น้องนี่น่ารักมากนะคะ จะโกอินเตอร์ไปได้อีกไกลเลยลูก เราไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ แต่ถ้ากลับไปเฮาบ่จี้จะกลัวได้กินอาหารหมานะ แต่ว่าเฮาเอ็นดูน้องเปิ้นนี่บ่ได้ มันจะแบบเสียจื้อเนาะ เสียจื้อ ฝากช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อนแอนด้วยนะจ๊ะ วันนี้มันหลุดมาไหนหนึ่งอันนะหนิง เอาฝนไปไหนไม่อัน
แม่
อ่ะน้องนี่ทักทายเพื่อนก่อน สวัสดีค่ะสิเล่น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 น่าจังเง่าไหวสวยแล้วนะน้องอันนี่น้องอันนี่กับมันนะ เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ได้ดูน้องอันนี่ไปพลางๆกันนะ ละอ่อนเก่งก็มีเนอะละอ่อนเก่งก็มีเนอะมาลุกลุกลุกเออ ช่วยป้าหนิงใช่ไหมคะลูก
Yes.
ก็หัตถกรรมกระดาษสาหมู่บ้านต้นเปาเขาก็ยังอนุรักษ์ไว้กันอยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เรามีมานานแล้วเนาะ แล้วก็มันบางทีมันเลิกยากนะคะ แล้วก็ตอนนี้จะไปทำอาชีพอย่างอื่นมันก็พูดยากแล้วนะคะ มันพูดยาก มันเศรษฐกิจไม่ดีไปทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ เราทำอะไรได้ก็ทำไปนะคะ
ไม่ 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 ไม่เอาเป็นนี่
โอ้ มันไหลตก เห็นไหม ไหลตก อ่ะ ทีนี้ไม่ตกละนะคะ ดูกระดาษสาด้วย อ่ะ น้องอันนี่ <laughs> น้องนี่แพ็คของตัวเอง เดี๋ยวแม่ช่วยนับให้ ประกบมาอย่างนี้หลายๆ อัน พอแล้ว โอเค อ่ะ หนูทำของหนู อย่ามายุ่งกับของแม่ <laughs> อันนี้อะ ทำอะไรฮะ
มันต้องมีจะไป มึงต้องดูเวลาสัก 11 โมง มึงต้องไปแล้วนะ นี่มันกี่โมงแล้ว
เหรอ
ปิดแล้วเนอะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปเที่ยววัดกันหน่อยนะเพื่อนๆ ลากันไปก่อน ลาเพื่อนๆ ก่อนนะวันนี้ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ปล่อยกองกระดาษสาแล้วหนิงจะไปไหม อ๋อ ป้าหนิงไม่ไป ให้ป้าหนิงทำคนเดียวไปก่อน น้องอันนี่กับแม่ต้อยจะไป แม่อ้อนจะไปเที่ยววัดก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะเพื่อนๆ ฝนตกไหมเหรอ เมื่อคืนตกค่ะ แล้วก็เมื่อวานด้วยมั้งเนาะ เมื่อวานตอนกลางคืนตกมากเลย ฟ้าผ่าด้วยใช่ไหมลูก
Yes. กับพ่อมีฝนตก
กับพ่อมีฝนตก <laughs> ได้หมดเนาะ ปิ้นไปปิ้นมาลูก โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ฝากไปด้วยนะคะ ใครสนใจกระดาษสานะคะ ผลิตภัณฑ์กระดาษสานะคะ ส่งข้อความมาได้นะคะ ที่ Facebook ร้านต้นเปากระดาษสานะเจ้า บ๊ายบาย Hej då.